สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิป วิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ มาเทรดกันกับ 8XTRADE นะครับ กับ บ่ายๆวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ ผมเทรดในรูปแบบแท่งเทียน 1 นาทีนะครับ ใช้ indicator อยู่ 2 ตัวนะครับ SMA 3 และ SMA 5 บวกแนวต้านแนวรับนะครับ เทรดทั้งตามเทรนแล้วก็สวนเทรนนะครับ ก็มาดูกันขอ win สวยๆ สัก 2-3 ไม้นะครับสำหรับช่วงบ่าย เวลานี้นะครับ สังเกตไม้แรกนะครับ แท่งสีเขียวเขาวิ่งไม่ผ่านเส้นแนวรับนะครับ มีจังหวะ reject ผมก็กด reject ก็เลยทำให้ไม้นี้ ชนะไปครับ ไม้ที่2นะครับ คือแท่งสีแดงเขาวิ่งลงมา ไม่ผ่านเส้น แนวรับนะครับ มีจังหวะ reject ผมก็กดขึ้นนะครับ ก็ ทำให้ออเดอร์ที่ 2 ก็ชนะไปนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ก็ฝากเรื่องราวดีๆในการเทรดในรูปแบบต่างๆ มาให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟัง อีกต่อไปในโอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ